คุณเคยมีความรู้สึกว่าเล่นเล่นเกมอยู่แล้วเกมมันสื่อสารกับเราป่ะ ผมมีกับเกมนี้เหมือนกันเว้ยด้วยประโยคสั้นๆประโยคนี้เลย Let's trigger some positive thinking ใช่กูอยากมาก เกมแม่ง trigger ความคิดบวกกูจริงๆ ความคิดจากบวกหน้าเกมส้นตีนนี่อ่ะ ผมคิดว่าปีที่แล้วเป็นหนึ่งในปีที่แย่ที่สุดของวงการเกมเลย ถึงแม้จะมีเกมดีๆออกมานะ เช่น Black Myth Wukong Final Fantasy เจ็ด Rebirth Astro Boy แล้วก็ Metaphor ซึ่งคุณสังเกตไหม มันมาจากเอเชียทั้งนั้นเลยเว้ย ถ้าเป็นฝั่งฝรั่ง ผมนึกออกเกมเดียวเลยคือ Balatro เกมที่ออกมาปีที่แล้วแม่งมีแต่หน้าขยะแขยง แล้วไม่น่าเล่นสัสๆเพราะสองอย่างเลยเว้ย ก็คือ woke กับ DEI เกมไหนมีสองอย่างนี้ การันตีความเจ๊งทุกเกม ซึ่งเกมประเภทนี้ก็จะมีพวก Concord ที่ตอนนี้ปิดตัวไปแล้ว Dragon Age Veilguard ที่ตอนนี้มีข่าวว่าผู้กำกับก็ออกไปแล้ว Unknown Nine ที่ไม่รู้ว่าจะปิดตัวเมื่อไหร่ แต่ก็น่าจะใกล้แล้ว และเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็คือ Dustborn เกมที่ตลอดชีวิตของแม่ง มีผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดแค่ แปดสิบสาม คนเท่านั้น และมีอยู่ช่วงหนึ่งแม่งมีผู้เล่นแค่หนึ่งคน คนทั้งโลกแม่งมี แปดพัน กว่าล้าน มีคนเล่นเกมเหี้ยนี่แค่คนเดียว แต่ที่น่าเสียใจกว่าคือคนคนนั้นคือกูนั่นแหละ ไอ้เหี้ยอย่างเหงาเลยเว้ย แต่คุณรู้ป่ะ เกมนี้แม่งน่าสนใจแต่ที่มาเลยเว้ย เพราะว่าแม่ง woke แบบเสลอแดกสัสๆจนตลกชิบหายเลยอะเกมเนี้ยพัฒนาโดยค่ายเกมของนอร์เวย์ชื่อ Red Thread Game ซึ่งคุณเชื่อปะแรงบันดาลใจของเกมนี้แม่งมาจากการที่เจ้าของค่ายแม่งชอบเสือกเรื่องการเมืองอเมริกา แล้วเกิดอาการประสาทแดกเว้ย ตอนปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก ไอ้เจ้าของก็ไปสัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ของนอร์เวย์ชื่อ Dagsavisen บอกว่าทุกครั้งที่ตื่นมาแม่งหงุดหงิดมาก เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์แม่งได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี กูรู้สึกว่ากูไม่มีสิทธิ์มีเสียงเลย แม่งทำลายความ woke ที่กูเชื่อ กูก็เลยตัดสินใจทำเกมการเมืองจ๋าๆแทนแม่งเลย แล้วตอนปี สองพันสิบเก้า ไอ้เจ้าของคนดีคนเดิมก็ไปสัมภาษณ์กับเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Adventure Gamer บอกว่าตอนทรัมป์ชนะเลือกตั้ง กูรู้เลยว่ากูจะทำเกมอะไร กูต้องทำเกมขึ้นมาต้องต่อต้านพวกขวาจัด กูไปเสือกการเมืองประเทศเขาเพราะการเมืองประเทศกูแม่งน่าเบื่อ กูเนี่ยตื่นเช้ามาอ่านข่าว อ่านทวิตเตอร์ทุกเช้า กูเสือกการเมืองอเมริกาทุกวัน กูรู้เรื่องการเมืองอเมริกามากกว่าคนอเมริกาอีกถ้าเกมกูสามารถเปลี่ยนใจคนอเมริกาได้สักสิบคน กูถือว่าเกมกูสำเร็จแล้วสเลอสเลอขี้เสือกจากกับป้าข้างบ้าน แล้วไม่ใช่แค่นั้น แทนที่จะเสือกด้วยเงินตัวเอง แม่งกลับเอาเงินภาษีประชาชนมาเสลอเรื่องชาวบ้านเว้ย เพราะเกมนี้ไม่ได้เงินทุนมาจาก Norsk Film Institute หรือแปลไทยง่ายๆว่าสถาบันภาพยนตร์ของนอร์เวย์ที่ใครก็สามารถไปขอเงินทุนได้เว้ย แล้วไม่ได้จำกัดแค่หนังเท่านั้น จะเกมหรือเพลงก็ได้ ขอแค่มันผ่านข้อกำหนดที่มันวางไว้ก็พอ โดยเงินตรงเนี้ยแม่งเป็นเงินที่ได้เปล่าเว้ย คนที่ขอไปไม่จำเป็นต้องคืนเงินให้รัฐเลยแม้แต่บาทเดียว นักเสือกทุนคนอื่นที่เหี้ย คนนอร์เวย์ก็ไม่พอใจเว้ย ก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อ Midnight Age เป็นคนนอร์เวย์ที่แค้นจัดเว้ย ส่งอีเมลไปถามเลย ว่ามึงให้เงินค่ายเกมเหี้ยนี่ได้ไงวะ แถมให้บ้าอะไรเยอะแยะตั้งห้ารอบ มึงบ้าปะเนี่ย คิดไม่ได้เหรอว่าเกมมันจะออกมาเจ๊งอะหน่วยงานก็ตอบกลับมาเว้ย ว่าก็ให้คนขอมันผ่านเกณฑ์น่ะ จะให้ทำไงวะ เป็นการขอทุนที่ง่ายจังเนาะ แล้วไม่ใช่แค่นั้น มันยังได้ทุนจากกลุ่ม European Commission และยังได้ทุนจาก Viken Film Center อีกด้วยเว้ย โอ้โห บอกเลย รวมๆแล้วได้ทุนเป็นสิบล้านเลยเว้ยไอ้เหี้ยเสือกแล้วรวยแม่งมีอยู่จริงว่ะแล้วมันจะ woke สมกับที่ได้เงินทุนไหมงั้นเรามาเจาะจมูกกันให้พร้อมเลือกสรรพนามใหม่กันให้ดีแล้วเรามาเล่น Dustbin กันเลยครับ เกมจะเล่าถึงตัวละครสี่ตัวที่น่าจะเป็นตัวละครที่น่ารำคาญและ woke ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนี้ละเว้ยตัวละครแรกชื่อแพ็กซ์เป็นผู้หญิงแนว girl boss ที่ปากเก่งและขี้วีนมากๆอาวุธหลักของแม่งคือปากสามารถใช้ปากทำร้ายคนอื่นได้แล้วพอแม่งด่าใครคนนั้นก็จะยอมทำตามที่บอกตลอดทำอะไรไม่พอใจแม่งก็วีนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตำรวจหรือแม้แต่หุ่นยนต์แม่งด่าหมดไม่สนลูกใครโดยเฉพาะเวลาเรียกแม่งอย่างอื่นที่ไม่ใช่ชื่อไม่ได้เลยเว้ยต้องวีนแตกตลอดมันแม่งถือว่านี่คือคำที่ดูถูกที่สุดในชีวิตแม่งแล้วคำว่าเหี้ยสัตว์อีดอกพ่อตายแม่มีชู้ยังไม่ทำให้มันโกรธเท่าเรียกแม่งอย่างนี้เลยเว้ยแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไม woke ถึงชอบมีความสัมพันธ์แบบ Open Relationship ก็ไม่รู้อีเหี้ยนี่แม่งก็เหมือนกันแม่งมีผัวนะท้องด้วยแต่เริ่มเกมมาไปเอากับตัวละครอีกตัวหนึ่งแต่กูว่าใครมีผัวแบบนี้ก็อยากหนีอ่ะการงานดีนะเหมือนเป็นหมอเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่ใครจะเชื่อวะคนที่แต่งตัวเอาเชือกมามัดกางเกงอย่างเงี้ยแถวบ้านกูเรียกคนจรจัดไอ้เหี้ยสรุปง่ายๆก็คือเป็นตัวละครที่วีนทุกอย่างจนน่ารำคาญไม่มีอะไรที่ทำให้แม่งมีความสุขเลยตลอดทั้งเกมเกลียดและบ่นทุกอย่างแต่ต้นจนจบและเหี้ยที่สุดคือนี่คือตัวละครที่เราต้องเล่นเพราะงั้นเราจะได้ยินแม่งบ่นตลอดเวลาทั้งจากปากแม่งและจากหัวแม่งเลยต่อมาคือเพื่อนมันที่ชื่อว่านอมเป็นเดเดมลูกครึ่งอังกฤษฮ่องกงที่ไม่รู้ว่าจะต้องหลีตามองยังไงถึงจะเห็นว่าเป็นเจ๊กแล้วไม่ได้แค่หน้าสำเนียงก็ไม่จีนออกพูดอังกฤษด้วยซ้ำ
Go get your arm patched up. You don't want to end up with a cheap plastic substitute like this idiot.
แล้วไม่ใช่ว่าพวก woke มันชอบโปรโมทให้ cast นักแสดงกับนักพากย์ให้มันตรงกับสีผิวกับเพศไม่ใช่เหรอเอาคนอังกฤษจ๋ามาพากย์เป็นคนเอเชียไม่จะ DEI ตรงไหนเลยเป็นตัวละครที่ถ้าอยู่ในฉากนะไม่ต้องไปคุยกับมันก็ได้เว้ยแม่งแทบไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยบางทีอยากใช้งานแม่งนะแต่แม่งตอบกลับมาว่ากูไม่มีอารมณ์ไอ้เหี้ยภาระของแท้แม่งมีอยู่ฉากหนึ่งแม่งนั่งอยู่เฉยๆทั้งตอนจนกูลืมไปเลยว่าแม่งมีตัวตนอะจืดจางพอกับสีผมแม่งเลยความสามารถพิเศษแม่งคือสามารถ gaslight สะกดจิตความรู้สึกของคนได้ซึ่งผมชอบตอนแม่งแนะนำความรู้สึกนี้มากนางเอกโดนยิงเว้ยแม่งใช้ความสามารถในการตบไหล่สองทีแล้วบอกโอ้โอไม่เจ็บแล้วนะนางเอกแม่งบอกกูไม่เจ็บและหายง่ายอย่างกับเด็กอนุบาลหกล้มเลยเออแล้วก็ไอ้นี่แหละเป็นแฟนกับนางเอกความสัมพันธ์แม่งน่างงพอกับสรรพนามมันอะต่อมาก็ทีโอเป็นตัวละครชายตัวเดียวในกลุ่มที่โง่เหี้ยเพราะแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรเลยถามเราแม่งทุกอย่างไอ้นู่นคืออะไรไอ้นี่ทำอะไรได้บ้างบทแม่งเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะแต่คำพูดแม่งทำให้ไอ้เหี้ยนี่มีสมองน้อยกว่าอายุโคนันอะแม่งเหมือนทำงานกับเด็กโคงตลอดเวลาและไม่มีประโยชน์เหี้ยจะให้ทำอะไรก็ทำไม่ได้สักอย่างจะให้แม่งทำนี่อ่ะไม่ทำไปทำอันนั้นไอสัตว์ทำไม่เป็นภาระอีกตัวแต่เปิดประตูมันยังทำไม่ได้เลยถ้าถามว่าทำไมแม่งดูไร้ค่าได้ขนาดนี้วะผมคิดไม่ออกนอกจากแม่งเป็นผู้ชายอะน่าสงสารเนาะเป็นเพศที่เกิดมาต้องโง่ต้องควายต้องไร้ค่าไม่งั้นโดนด่าว่าไร้ค่ากว่าโปรโตซวยเออจริงๆพวก woke มันก็พูดถูกแหละไอ้เหี้ยทีโอแม่งไร้ประโยชน์แบบนั้นเลยและสุดท้ายก็คือใส่ เป็นเบสที่มีประโยชน์ที่สุดในเกม คุณจะได้ใช้ตัวละครที่บ่อยมากที่สุด เพราะแม่งมี skill ปากที่ทำให้ร่างกายตัวเองแข็งได้ทำให้เป็นแรงงานชั้นดี เวลาเจอของหนักหรือเปิดประตู แม่งก็จะยอมทำให้ตลอด แทบไม่พูดไม่โวยไม่บน เป็นทาสที่ดีสุดๆ แต่แม่งมีโรค panic เว้ย อะไรที่ไปกระตุ้นมันหน่อย มันก็จะสติแตกทันทีทำให้บางทีเราต้องหยุดทำทุกอย่างเพื่อไปปลอบใจแม่งก่อน เนื้อเรื่องถึงจะเดินต่อไปได้ทำให้บางทีอารมณ์เกมแม่งกำลังเดิน ทุกอย่างแม่งหยุดชะงักลงไปหมด เพื่อที่เราจะต้องไปปลอบ ไปโอ หรือบางทีไปด่ามัน จนกว่ามันจะหายประสาทแดกซึ่งมันทำให้กระชากอารมณ์เกมจนน่าหงุดหงิดเลยเว้ย ถึงแม้ในแง่ของตัวละครจะเชื่องเหมือนหมา แต่ก็เป็นหมาที่ไม่รู้มันจะน้ำลายฟูมปากเมื่อไหร่อ่ะ ซึ่งไอ้แพ็คไซและนอมเนี่ยมันมีความสามารถ skill ปากที่พิเศษกว่าคนอื่น แถมพวกแม่งยังเป็นพวกเข้าเมืองผิดกฎหมายอีก มันก็เลยยิ่งไม่เป็นที่ยอมรับ บวกกับพวกแม่งมองว่าอเมริกาแม่งเหี้ยเกินไป คนขาวแม่งเหยียดคนต่างด้าว เหยียดคนดำ เหยียดเพศ เหยียดทุกอย่าง อยู่ไปก็ไม่ทำให้ชีวิตกูดีขึ้น ประเทศเฮงซวยไม่มีเหี้ยอะไรดีสักอย่าง woke รับไม่ได้ ก็เลยไปรับงานขโมยข้อมูลอะไรมาก็ไม่รู้ เอามาใส่ใน ยู เอส บี แล้วก็ต้องเอาไปส่งที่ประเทศที่ชื่อว่าโนวาสกอเชีย ถ้าทำได้มันจะได้เงินมาตั้งตัว แล้วก็สามารถกลายเป็นผู้ลี้ภัยได้ด้วย พวกมันก็เลยปลอมตัวเป็นวงดนตรี แล้วก็เริ่มเดินทางกัน แต่แทนที่พวกแม่งจะขับตรงขึ้นโนวาสกอเชียเลย แม่งเสือกเลือกที่จะแวะนู่นแวะนี่อย่างกับทัศนศึกษา เพื่อที่ได้ส่งหนังสือ woke ไปด้วยระหว่างทาง แล้วก็แวะตามผับเล่นคอนเสิร์ตไปด้วย ภารกิจมึงยิ่งใหญ่ มึงเสียเวลาไปรับ side quest โง่ๆให้ตัวเองอยู่ในอเมริกานาน เสี่ยงโดนจับมากขึ้นทำให้ภารกิจหลักมึงยากขึ้น และทำให้เกมแม่งยาวขึ้นเหมือนสรรพนามมึงทำไมวะ ซึ่งผมขอบอกตรงนี้เลย เนื้อเรื่องเกมเหี้ยนี่แม่งโคตรล้างสมองให้คนเกลียดคนขาว เกลียดตำรวจ เกลียดผู้ชาย เกลียดอเมริกาเหี้ยๆเลยเว้ย ความ woke แม่งสุดโต่งเต็มกราฟ ขนาดที่ว่าเกมของ Sweet Baby Inc ยังเทียบไม่ติดเลยเว้ย กูถามจริง พวกมึงพากกันไม่ขยะแขยงกันบ้างเหรอ กูเล่นกูยังจะอ้วกในความ woke ของพวกมึงเลยอะครอบครัวนางเอกแม่งเหมือนเป็นผู้นำลัทธิอะไรบางอย่าง แล้วก็อยู่ได้ด้วยการปลูกฝิ่นขาย ไอ้เราเราเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าฝิ่นแม่งคือยาเสพติด ยาเสพติดเท่ากับไม่ดี แต่ตัวละครแม่งทำเหมือนเป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมดาสุดๆ ไม่มีห้าม ไม่มีเตือน รู้ว่าปลูกฝิ่นมันผิดกฎหมาย แต่ก็แบบ เออโอเค ต้องไงใครแคร์แถมพอสุดท้ายตำรวจแม่งมาเผาไร่ฝิ่นนางเอกแม่งเสือกเห็นใจ ต่อยกับตำรวจช่วยคนปลูกฝิ่นอีก เพราะอะไร เพราะยาเสพติดแม่งดีกว่าตำรวจไงล่ะ ในเกมแม่งมีแก๊งเด็กแว้นที่ชอบลักพาตัว ปล้น ฆ่า ทำร้ายคนอื่นเป็นประจำ แต่พวกตัวเอกแม่งเสือกบอกว่าพวกแม่งเป็นแว้นที่ดีนะ แม่งลักพาตัว แม่งเป็นโจร แม่งพยายามฆ่าเราก็จริง แต่ก็คุยกับเราดีๆ แถมเลี้ยงหนมน้าระหว่างจับตัวเราไปด้วยด้วย เทียบกับอีกช็อตหนึ่งที่เจอกับตำรวจ ตำรวจแม่งแค่สงสัยว่าพวกแม่งมาทำอะไรวะ ปกติคนต่างถิ่นไม่มาแถวนี้กันนะเว้ย แม่งบอกว่ามึงถามกูแบบนี้มึงเหยียดผิวนี่หว่า ไอสัตว์เลวไอพวกชั่ว ไอเชี่ยพวก developer แม่งสร้างโจรแก๊งเด็กแว้นให้เป็นคนดีกว่าตำรวจอีกอะมีฉากหนึ่งเว้ย เราพยายามจะเข้าผับ แต่การ์ดผู้ชายกล้ามโตไม่ให้ พวกแม่งก็เลยใช้วิธีด่าการ์ดเว้ย ว่างานพวกมึงแม่งอย่างกับนาซี ถ้ามึงไม่ใช่นาซี มึงก็ต้องปล่อยพวกกูเข้าไปสิวะ แม่งก็เลยให้เข้าเว้ย หนักสุดคือแม่งมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง มันไม่ชอบชื่อตัวเองเพราะว่ามันดูผู้หญิงเกินไป มันอยากได้ชื่อที่ยูนิเซ็กซ์มากกว่านี้ ไอ้เหี้ยมึงเป็นหุ่นยนต์เว้ยไม่ใช่เสื้อผ้า มึงไม่ควรจะมีความรู้สึกที่จะต้องมาแคร์ความ woke พวกนี้เว้ย ใครมันเอาหุ่นยนต์เหี้ยนี่ไปเข้าเว็บโป๊ปะวะ แกนไวรัสหน่อยไหม มึงพากย์มาได้ยังไงวะไม่เขินความ woke ของบทพวกมึงมากเหรอ เหมือนทำออกมาให้เกม woke เกมอื่นอิจฉา นอกจากเนื้อเรื่องเกมที่โคตรล้างสมอง โคตร propaganda จนน่าขยะแขยง และไม่ make sense นี่เหี้ยแล้วอะนะ ไอเกมระยำนี่แม่งยังมี gameplay ที่เหี้ยพอๆกันเลยเว้ย เกมนี้แม่งแบ่ง gameplay ออกเป็น สาม ส่วน ก็คือ point and click adventure beat 'em up แล้วก็ rhythm game เราจะมาเริ่มจาก point and click ของเกมนี้ก่อนเลยดีกว่า แต่ผมต้องขออธิบายว่ามันคืออะไรก่อน เพราะเด็กสมัยนี้น่าจะไม่เคยเล่นกันแล้ว มันจะอารมณ์เกมภาษาที่เราจะต้องใช้เมาส์คลิกเลือกคำสั่ง หรือประโยคพูดคุย เพื่อที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งของหรือบุคคลนั้นๆเว้ย แล้วพอ gameplay มันมีแค่การเอาเมาส์ไปชี้ แล้วก็กดคลิกจิ้ม เขาก็เลยเรียกเกมแนวนี้ว่า point and click และถึงแม้ว่าเกมแนวนี้ในสมัยนี้จะไม่ได้ใช้เมาส์ในการ point and click แล้ว แต่ก็ยังเรียกว่าเป็นเกมแนว point and click adventure อยู่ดีครับ ถ้านึกไม่ออกให้ไปนึกถึงเกมของ Telltale พวก The Walking Dead หรือเกมเก่าๆอย่าง The Secret of Monkey Island อะซึ่งจุดเด่นของ point and click ของเกมนี้แตกต่างจากเกมดีๆเกมอื่น ตรงที่มันอยากจะทดสอบความอดทนของเราเว้ยว่าเราจะทำอะไรก่อนกัน ระหว่างต่อยหน้าจอกับปาเมาส์ทิ้ง ทุกครั้งที่ตัวละครมันคุยกัน มันจะมี option ให้เราตอบเว้ย และยิ่งมันพูดนานขึ้นเท่าไหร่ มันจะค่อยๆมี option เพิ่มให้เราตอบมากขึ้นเท่านั้น ถ้า choice แม่งยังไม่ถูกใจ ก็ต้องรอให้มันคายสารพิษออกมาจากปากไปเรื่อยๆ แล้วก็มาลุ้นว่า choice ที่มันจะให้มาเนี่ย เราอยากจะพูดอย่างนี้กับพวก woke ไหม ถ้าไม่ใช่มึงก็รอต่อไป ถ้าเป็นเกมแม่งน่าเบื่อสัตว์ กูเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะยังสนุกกว่าเลยอะแล้วก็ตกวิชาพวกนี้ด้วยนะ ซึ่งถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยเกมแม่งพูดเยอะขนาดนี้น่าจะ skip บทพูดได้ละมั้ง มันก็ใช่เว้ย บางฉากคุณสามารถ skip dialogue เพื่อให้บทพูดมันเร็วขึ้นได้ แต่เหมือนมันจะภูมิใจกับ dialogue ห่วยๆของมันมาก เพราะแม่งวางกับดักคนกด skip ไว้เว้ยว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ซาบซึ้งกับ dialogue กู มึงต้องเจอกับ bug เกมของกู ที่พูดได้เพราะว่าผมโดน soft lock เกม เพราะกด skip dialogue มาแล้วเว้ย มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เราต้องเอากุญแจจากหุ่นยนต์ แต่มันไม่ทำงาน ก็เลยต้องเอาอะไหล่จากหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งมาใส่แทน ซึ่งเหมือนผมจะกด skip dialogue ตรงนี้ไปแล้วแอนิเมชันมันเหมือนจะตามไม่ทัน มันก็เลยเมินคำสั่งแล้วข้ามไปเลย สุดท้ายเกมไปต่อไม่ได้ เพราะไม่สามารถกดฟังก์ชันอะไรได้เลย soft lock เกมตัวเองเพราะกูกด skip dialogue ไอ้เหี้ย สุดท้ายกูต้องโหลด save เก่ามาเล่นใหม่ โดยฝืนตัวเองไม่กด skip บทพูด ถึงจะไปต่อได้ เกมอย่างหมา พูดก็มาก พอกดข้ามก็ soft lock กู ดูมึงภูมิใจ อยากให้คนอ่านบทพูดมึงมากๆเลยนะ ถึงขนาดใครกดข้ามแล้วมึงไม่ให้เล่นต่ออะแต่ gameplay อีก สอง อย่างแม่งตรงข้ามกับไอ้เหี้ย point and click หมดเลยเว้ยเพราะมึงไม่จำเป็นต้องเล่นก็สามารถจบเกมนี้ได้อะผมถามอย่างนี้ดีกว่า ปกติแล้วเวลาคุณเล่นเกม อะไรคือสิ่งที่มันสนุกที่สุดในการเล่นเกมนั้นๆครับ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะตอบว่าฉากแอคชั่นไล่ทุบไล่ต่อยไล่ยิงชาวบ้านใช่ไหมแต่เกมนี้มึงสามารถข้ามส่วนที่คนส่วนใหญ่คิดว่าสนุกที่สุดจากช่วง beat 'em up ไปได้หมด โดยที่ไม่ต้องต่อสู้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ยกเว้นช่วง tutorial ที่เกมมันบังคับให้เรากำหมัดเล่นนะนะ ก่อนที่จะตัดเข้าฉากต่อสู้ มันจะมีปุ่ม skip ให้กด เพื่อให้คุณสามารถข้ามฉากต่อสู้ไปได้เว้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจกดทุกครั้งที่เข้าฉากต่อสู้ คุณสามารถเข้าไปที่ option แล้วกดข้ามฉากต่อสู้ทั้งหมดไปได้เลย แม้แต่บอสมึงก็ข้ามได้ โดยที่ไม่ต้องต่อสู้แม้แต่นิดเดียวเว้ย แล้วถ้าถามว่า skip แล้วเราจะเสียอะไรไหมจะไม่ได้เงินหรือไม่ได้ เอ็กซ์ พี อะไรหรือเปล่า คำตอบคือไม่เลยเว้ย เพราะต่อให้มึงสู้ชนะ เกมเหี้ยนี่ก็ไม่มีระบบ อี เอ็กซ์ พี ไม่มีการฟาร์มของสู้เสร็จปุ๊บขึ้นว่ามึงชนะแล้วนะ เย่เย่เก่งจังเลยทำให้เล่นไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนอกจากคำถามว่ากูเล่นทำเหี้ยอะไรวะ ชนะก็ไม่ได้อะไร skip ก็ไม่เสียอะไร แล้วจะเสียเวลาสร้างระบบ perk ให้อัพ สร้างระบบ combo สร้าง เอ ไอ มาช่วยเราสู้ทำเหี้ยอะไรในเมื่อฉากต่อสู้มันไม่ได้มีความสำคัญส้นตีนอะไรเลย เล่นไปก็ไม่ได้เลยนอกจากหมอยกับรอยยิ้ม กูน่ะไม่อยากจะเชื่อ ว่าจะมีคนสามารถสร้างเกมให้กด skip แล้วรู้สึกดีกว่าเล่นฉากต่อสู้เองอะแต่ที่หนักที่สุดคือตอนเราเล่น rhythm game แบบคล้ายๆ Guitar Hero ที่เราต้องคอยกดปุ่มตามจังหวะที่มันบอก ซึ่งมันไม่สามารถ skip ได้เหมือนฉากต่อสู้ก็จริง แต่คุณสามารถปล่อยจอย ไม่ต้องเล่นกดปุ่มตามที่มันบอกก็ได้ เนื้อเรื่องมันก็เดินต่อได้โดยที่ไม่มีบทลงโทษอะไรเลย ซึ่งถ้าเพลงมันดี มันอาจจะพอให้อภัยได้นะ นั่งฟังเพลงชิวๆก็พอออกปากชมได้อะแต่เพลงแม่งโคตรเหี้ยแล้วโคตรโง่ แต่งเพลงได้ขี้เกียจแบบไม่น่าให้อภัยเลย ดูแม่งร้องนะ We are the Dustborn This fuck is airborne We are the new porn Our kind is newborn นี่คือท่อนฮุกไอสัตว์ แต่งมาโคตรขาดจินตนาการ คำที่ rhyme ด้วย born มีเยอะแยะ เสือก rhyme ด้วยคำเดิมสามรอบ มึงไปจ้างใครแต่งเพลงวะโคตรหูหนวกเหรอ กูยังแต่งได้ดีกว่านี้เลย We are Dustborn มีแฟนชื่อน้องอ่อน ชอบดูพัฟฮอน เป็นคนเลี้ยงป่าทอง ชอบฟังอภาพร เชียร์ธนาธร เป็นคนอุดร เคยบวชกับพระมหาสมปอง ฉายาพ่อหนุ่มกระเจียวเลี่ยมทอง เนี่ยไม่เห็นจะยากเลย แล้วเนื้อเพลงก็โง่สัสๆพวกแม่งลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย แม่งไม่อยากให้ใครรู้ เลยใส่ในเนื้อเพลงแม่งเลยว่ากูเป็นต่างด้าวนะ ถ้ามึงจะโง่ขนาดนี้มึงไม่ร้องไปเลยว่ามึงเป็นโจร แล้วกำลังหนีตำรวจไปด้วยเลยไหลควายเสียดายการสั่นของแก้วหูสัสๆไว้ง่ายคือเวลาแม่งเล่นดนตรี เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเดินไปล้างหน้า ต้มกาแฟ เดินจงกรม เปิด Roblox เล่นโหมด Squid Game ไปหาฟู่ใน FiveM หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เล่นเกมเนี่ย สรุป gameplay ทั้ง สามอย่างของไอ้เกมจังไรนี่ แม่งเหมือนสร้างมาให้ผู้เล่นเข้าใจคำว่าเสียเวลาสัสๆเลย point and click ก็เสียเวลารอ ฉากต่อสู้ก็เสียเวลากดข้าม ฉากเกมดนตรีแม่งก็เสียเวลาฟัง มันเป็นเกมที่สร้างมาให้เรียนรู้คุณค่าของเวลาโดยแท้จริงเลย แล้วเพราะเกมนี้มันสอนให้ผมรู้ว่าคุณค่าของเวลามันสำคัญมากๆ งั้นคุณไม่ต้องเล่น เดี๋ยวผม spoil ให้ ก็ในเมื่อเกมมึงสอนว่าเวลามันสำคัญ งั้นกูก็ spoil ตอนจบคนอื่นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่นเกมไงเฮียเอาเป็นว่าหลังจากที่พวกแม่งเดินทางไปได้สักพักนึง ก็ได้เพื่อนร่วมอุดมการณ์มาร่วมเดินทางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ย รวมถึงเด็กคนหนึ่งที่พวกแม่งลักพาตัวมา แม่งเห็นเด็กคนหนึ่งมีพลังพิเศษไม่ยอมพูดจากับใครพ่อแม่ก็ไม่เห็น แถมตำรวจอยู่ข้างๆอีก แม่งก็เลยตัดสินใจอุ้มเด็กมาเดินทางด้วยเลยเว้ย พวกแม่งเกลียดตำรวจจัด จนคิดว่าการลักพาตัวเด็กแม่งยังดีกว่าส่งตำรวจอะหลอนชิบหาย ก็ว่าพวกแม่งขับรถโคตรช้า มันเอาแรงม้ารถมาดูดกี่ขาแล้วเนี่ยพอมันเดินทางมาถึงชายแดนอเมริกากำลังจะข้ามผ่านช่องทางธรรมชาติและ ปรากฏว่าพวกแม่งโดนคนที่ขาวอย่างกับโอโม่มาทวงข้อมูลมันคืน แต่ก็ได้ตำรวจมาช่วยเว้ย ซึ่งจะถามว่าตำรวจมาช่วยแม่งทำไม พวกแม่งไปทั้งโจรทำร้ายและดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ลักพาตัวเด็กแถมอาจจะเยี่ยวม่วงด้วยซ้ำไปช่วยมันทำไมวะกูก็ไม่รู้นอกจากไม่อยากให้คนดำเป็นคนดีและอยากให้สู้กับคนขาวที่ชั่วช้าสามานที่สุดในจักรวาลสุดท้ายพวกแม่งก็สู้ชนะคนเผือกแต่ก็วงแตกแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางส่วนนางเอกแม่งส่งของเสร็จก็หนีขึ้นไปยุโรปตอนเหนือแล้วก็ไปเจอผัวจรจัดแม่งจบพวกคุณไม่ต้องเล่นแล้วนะอย่าเสียเวลากับไอ้เกมที่เหี้ยที่สุดของปีเลย บอกเลยแม่งเป็นเกมที่ให้ฟรียังกดของจริงของแท้เลยอะเนื้อเรื่องแม่งก็น่าขยะแขยงจนอยากจะอ้วกตัวละครก็ woke จนน่ารำคาญ gameplay ที่รู้สึกว่านั่งเฉยๆยังไม่รู้สึกเสียเวลาเท่าสมและที่เป็นเกมที่เหี้ยที่สุดแห่งปีคุณอาจจะบอกว่าเกมนี้ยังไม่เหี้ยเท่าไหร่นะดูอย่างคองคอซี่สี่วันปิดแล้วเสียเงินเป็นร้อยล้านเจ๊งยับยังบริษัทเลยไม่ใช่เหรอเกมนี้มันเหี้ยกว่าตรงไหนวะเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกเกมนี้เป็นเกมที่ห่วยที่สุดของปีที่แล้วก็เพราะที่มาของเงินและเป้าหมายของการทำเกมของมันเว้ยผมว่ามันเหี้ยชิบหายเลยนะกับการที่เอาเงินภาษีของประชาชนของคนนอร์เวย์มาสร้างสิ่งที่แทบจะเรียกว่าเกมไม่ได้เพื่อกระจายแนวคิดของตัวเองที่มาจากความเสือกชาวบ้านจนเกลียดจะได้ล้างสมองให้คนมามีแนวคิดแบบมึงมากขึ้นอย่างนี้เรียกว่าเกมจริงๆเหรอนี่แม่งคืออุปกรณ์ล้างสมอง propaganda media อาวุธทางการเมืองชัดๆเลยมันเป็นอะไรที่ตลกร้ายเหมือนกันนะการที่ตัวละครในเกมด่าคนอื่นว่าเป็นนาซีแต่คนพัฒนาเกมแม่งใช้วิธีแบบนาซีซะเองอะแปลกใจด้วยเหรอที่มีแต่คนเกลียด woke อะก็เพราะทำตัวกันอย่างนี้นั่นแหละถ้าคุณเห็นด้วยกับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนไม่เห็นด้วยคิดว่าเกมนี้ดีนะเว้ย Astrobot เห็นยังต้องกราบเลยงั้นก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่าเกมที่ห่วยที่สุดของปีของคุณคือเกมอะไรละกันนะครับเอาล่ะผมไปละผมขอตัวไปอาบน้ำมนต์ล้างซวยก่อนเจ็ดแม่โดนล้างสมองมาสิบสองชั่วโมงกูจะอ้วกเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย